เห็ดไข่เขียวไข่ขาวนี่แหละครับ สิว่าขาวก็บ่ขาวสิว่าเขียวก็บ่เขียวนะครับ ตรงมงอยู่ทั้งโพ้นเลยนี่ งามๆเลยครับ เห็ดไข่เขียวครับ ย่างจนล้าจนเมื่อยไปแล้วครับจังพอนะครับ ไข่เขียวดอก งามๆคือเก่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชนบทคนอีสานอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องเข้าป่าเข้าดงหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ ช่วงนี้นะครับก็เห็ดก็ออกสีห่างๆนะครับมื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะครับสิหมานหรือบ่หมานเนาะครับ ถ้าพ้อก็สิพ้อเห็ดหยังเนาะครับก็ตามไปลุ้นไปเบิ่งนำกันคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาสวยอยู่นะครับ3 โมง 3 โมงเช้าจังได้เข้าป่าเนาะครับ ก็เห็นหมู่เพิ่นสวนทางออกไปหลายคนเนาะครับ ออกไปหลายแล้วนะครับเจ้าของจังได้เข้ามาเนาะครับ นี่ครับก็ย่างจนวินนะครับที่ว่าสิพ้อนะครับนี่ครับ หมู่แรกครับเห็ดกอแดงครับ หมู่แรกของมื้อนี้ครับ เป็นเห็ดกอแดงครับ เห็ดกอแดงหน่อยครับกำลังเกิดนะครับ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งครับใกล้ๆกันนี่ นี่นะครับ กำลังเกิดที่กัน โอ้ลมเร็ว ส่วนนี้ก็เป็นเห็ดแดงครับ เห็ดแดงกำลังพ่น แดงหน่อยกำลังพ่นครับสองดอก ดอกก็กำลังงามๆนะครับ กำลังตุ่มๆ อีกดอก เห็ดแดงน้อยครับ พอเป็นหมู่ เห็ดเพิงดอกนี้ก็งามๆอยู่ครับ งามๆเลยครับ ครับก็หาไปเรื่อยๆนะครับเพราะเห็ดมันออกห่างแห้งครับมื้อนี้ ห่างแห้งคนก็หลายนำมื้อนี้ มีดอกนึงครับเทื่อสิพ้อนะครับเป็นเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดเพิงครับ ไข่ขาวครับ อยู่ตั้งโพ้น ไข่ขาวตุ่มๆ อีกดอกครับ เห็ดเผิ้งตองครับ โอ้ เทื่อสิพ้อนะครับ เทื่อสิพ้อเห็ดแต่ละดอก ย่างจนเมื่อยเนาะครับ ย่างจนเมื่อยจนล้า เห็ดเผิ้งตองครับ แนมมาแต่ไกลๆ เห็นเลย อยู่เทิงกกไม้ตรงมงอยู่ครับ เห็ดเผิ้ง เกิดอยู่เทิงกกไม้ตรงมงอยู่ อ้าว ย่างไปย่างมาก็พ้อแล้วครับ เห็ดไข่ขาว ไข่ขาว ไข่เขียว สีขาวหรือสีเขียวล่ะนี่ สีออกขาวก็บ่ขาว สีออกเขียวก็บ่เขียวนะครับ ดอกงามๆ นะครับ แล้วก็นี่อีกสามดอกครับ ตรงมงอยู่เทิงโพนคือเก่าครับ เห็ดไข่เขียวไข่ขาวนี่แหละครับ สีออกขาวก็บ่ขาว สีออกเขียวก็บ่เขียวนะครับ ตรงมงอยู่เทิงโพนเลยนี่ งามๆ เลยครับ แล้วก็นี่อีกสองจุ่ม แถวนี้กำลังเป็นตุ่ม เป็นตุ่มอยู่ครับ กำลังเป็นตุ่มอยู่เนาะ พ้ออยู่จังซี่หลายโพนอยู่ครับ อีก 2 มื้อนี่สิพอดีพอดีนะครับ กอแดงอีกดอกครับ ดอกนี้ดอกงามกว่าหมู่ในมื้อนี้เลยครับ ดอกงามกว่าหมู่ในมื้อนี้แหละครับ นี่ดอกนี้ เห็ดเขากี้หรือว่าเห็ดเกลือเหลือง หรือเห็ดหยังก็แล้วแต่ แล้วแต่ละหม่องสิเอิ้นเนาะครับ หวานๆ กรอบๆ เลยล่ะครับนี่ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้ง เผิ้งชาด เห็ดไข่เขียวครับ ย่างจนล้าจนเมื่อยไปแล้วครับ จั่งพ้อนะครับ ไข่เขียวดอกงามๆ คือเก่าครับ ละโงกขาวบานครับ มีดอกเดียว บานแล้ว พ้อดอกเฒ่าหลายแล้วครับ เห็ดละโงก บานจนเอาบ่ได้เนาะครับ พ้อหลายแล้วนะครับ พ้อทีละดอก ก็ยังไคกว่าบ่พ้ออยู่นะครับ ไข่เขียวบานแล้ว นี่อีกดอกหนึ่งครับ ไข่ขาว บานเทอเลออยู่ ไปเรื่อยๆครับ สิหมานหรือบ่หมาน ฝนก็ตกเมื่อคืนนี่ครับ ตกอย่างแฮงเลยฝน เหมือนป่าเหมือนดงไปนำกัน ลุ้นไปนำกันครับ เห็ดไข่ขาวกำลังเป็นตุ่มอยู่นำโพนครับ กำลังเป็นตุ่ม นี่ อยู่นำข้างๆโพน กำลังเป็นตุ่มกันครับ อีกจักมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ บานเต็มโพนแท้ครับ เห็ดไข่ขาวมาเกิดนำโพนนะครับ หรือว่าเห็ดไข่โพนนะครับ จั่งมาเก็บเอา ถ้าคนบ่มาเอาก่อนนะครับ นี่ครับ เห็ดไข่เขียวครับ เอาเห็ดละโงกก่อน มีดอกเดียวครับ แล้วก็ไปเอาเห็ดไข่โพนครับ พุ้น ไข่เขียว ไข่เขียวเกิดอยู่ทางโพน ตรงมงอยู่นี่ นี่ครับ มีดอกเดียว เกิดอยู่ทางโพนครับ ไข่ขาวดอกหนึ่งครับ ตุ่มๆ ใส่ละ เห็นอยู่นี่ว่าหั่น เออ นี่ เห็ดกอแดงครับ บานแล้ว เอาได้บ่ โอ้ย เฒ่าแล้วครับ เฒ่าแล้ว เสียดายครับ มันใบไม้ปกเนาะ คนบ่เห็น เฒ่าถิ่มซื่อๆนะครับ เอาไว้นี่ละ เห็ดเผิ้ง อีกดอกครับ เดี๋ยวข่อยพ้อไว้แล้วดอกหนึ่ง ข่อยพ้อไว้แล้ว ปาด ดอกงามแท้ ปาด มันงามคักแท้
พุ่นดอกพุ่นยังงาม
พุ่น เอา
พุ่นแป้ดอกพุ่น
นั่นล่ะ
พุ่นแป้ดอกพุ่น โอ้ย เกี่ยวกัน
นี่ ดอกนี่นะ บานแล้วแต่ว่าดอกแข็งๆอยู่ ดูนะ งามคัก
ดอกใหญ่เลยว่ะครับ
นี่
โอ้ย มันหางบ่งามโตของโตว่าก่อน
ส่ำกันขนาดเดียวกัน
แต่ว่า เออ ขนาดนี้ นี่หมู่มันอีกว่ะ
ไข่ขาวไข่โพน ครับนี่คือเห็ดที่เก็บมื้อนี้นะครับ
สองกะตา
ได้สองกระตานะครับ สองตาก็พอได้เก็บอยู่ครับแต่ว่าก็ออกห่างๆเนาะครับหายากอยู่ เห็ดเขาไข่เขียวกระดอกตุ่มๆใหญ่ๆออกห่างครับออกห่างแห้งมื้อนี้ ออกห่างแห้งครับย่างจนมีจนวินเนาะครับจังพอ ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะรับชมวิดีโอ คลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ